ผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะครับที่ประจำพิธีในเวลานี้ครับและขอ
ลุงพลก็ไล่มาทุกสีทุกสีครับมาเยี่ยมชมทุกสีเลยนะฮะนี่ก็สีสุดท้ายคือสีแดงนะครับ
ทีม ทีมมอบรางวัลนะครับ
ของวันนี้นะฮะ
ขอเรียนเชิญที่ประจำพิธีเช่นกันครับ
เริ่มแรกก็สีเขียวนะฮะ ไล่มาสีฟ้าสีเหลืองนี่สีแดง
และทีมกีฬาวิ่งเปรี้ยวนะครับของนักกีฬาชั้นป .ห้า ครับ กีฬาประเภทชาย ธงขาวสะบัดแล้วหนึ่งฝั่ง ทั้งสองฝั่งสะบัดธงขาว สัญญาณนกหวีด นักกีฬาพร้อมแล้ว อย่าพึ่งครับใจเย็นๆครับ สัญญาณนกหวีดนะครับ ใจเย็นๆครับนักกีฬาครับ
ทีมจัดรางวัลนะ ที่ดูแลในส่วนของการมอบเหรียญรางวัลนะคะเชิญที่ประรำพิธีด่วนนะคะ
เริ่มเลยเอาละนักกีฬาวิ่งไปเลยครับชั้นป .ห้า ตอนนี้สีม่วงนำโด่งแต่ตีตื้นมาด้วยสีชมพูสีม่วงสีชมพูสีแดงตอนนี้ยังเกาะกลุ่มวิ่งกันอยู่เอาส่งต่อไม้สองเราเห็นชัดๆอยู่ตอนนี้คือสีม่วงยังนำอยู่ตามมาติดคือสีชมพูเอาเจ้าหนูน้อยสาวเข้าไปสีแดงตามมาติดๆเอาละตอนนี้ส่งต่อให้กับไม้สาม สีม่วงเป็นสีม่วงครับที่เดินมาอย่างเดียวดายเลยนะฮะตอนนี้หนาวเหลือเกินสีแดงยังไม่ยอมสีแสดก็ไม่ยอมเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นนักกีฬาประเภทวิ่งเปรี้ยวนะครับนักกีฬานักกรีฑาหญิงครับชั้นป .ห้า ครับตอนนี้นักกีฬาทั้งสองฝั่งนะครับกำลังเข้าสู่ จุดเริ่มต้นนะครับ
ความร่วมมือขยับออกจากบริเวณเส้นชัยด้วยนะเนื่องจากว่าตอนนี้กรรมการไม่เห็นนักกีฬา นะขอความร่วมมือนักกีฬาขยับออกไปข้างหลังลูกถอยหลังไปนิดนึงค่ะ ใครที่ไม่ได้ลงแข่งถอยหลังนิดนึงค่ะลูก
สีแดงจะเข้าเส้นชัยครับทีนี้ สีม่วงครับ สีเหลืองสีแสดสีฟ้าสีเขียวสีแดงและ
นี่ก็ป้าแตนนะครับ
สีชมพู ลงสนามสู่เรียบร้อย
ตามหลังมานะฮะ
หลังสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสิน
อ่าสตาร์สีฟ้าถอยหลังนิดนึง
ไม่ยอมเหมือนกันตอนนี้ครับสถานการณ์สูสีเหลือเกิน สีชมพูต่อเอาละเกิดเหตุการณ์เล็กน้อยครับตอนนี้สีม่วงยังนำโด่งอยู่
สีแดงแซง
ตามด้วยกับสีเขียวสีแสดสีชมพูตีตื้นมาเบาๆ หมายสาม ตอนนี้ยังเป็นสีม่วงอยู่ แต่สีเขียวยังตามมาติดๆสีชมพูก็ตามมาติดๆเหมือนกันเราต้องดูที่ไม้สี่ไม้สุดท้ายสีไหนจะขึ้นนำสีม่วงขึ้นนำสีเขียวสีชมพูอย่าขาออกเอาสีม่วงนำโด่งสีเขียวชมพูได้ที่ไหน ม่วงเขียวและชมพู
ที่หนึ่งสี
ม่วง
สีม่วงค่ะที่สองสี ที่สองสี
เขียว สีเขียว
เขียวที่สามสี
ชมพู
ชมพู ต่อไปพบกับการแข่งขันวิ่งเปรี้ยว นักเรียนชายชั้นป หก
ครับผม
นะคะ
เอาละสองนัก
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
ชุดสุดท้ายครับ
รถเก๋งฟอร์ดสีเทาทะเบียนชกชททหารสี่เก้าสี่เจ็ดกทมนะคะ ที่จอดบริเวณหน้าอาคารอนุบาลนะคะ
พร้อมแล้วธงสีขาวโบกสะบัดเป็นสัญญาณบอกว่า นักกีฬาเตรียมพร้อม ทั้งสองฝั่งแต่ทางด้านอีกฝั่งหนึ่ง เอาขึ้นมาแล้วครับ เดินไปเลยเอาละตอนนี้สูสีกันทั้งหมดเลยสีชมพูยังไม่ยอมสีนั้นสีอะไร สีแสดสีแสดนำโด่งมาแล้วต่อตามด้วยสีม่วงและสีฟ้าสีแดงนะครับสีเขียวกับชมพูยังตามหลังอยู่ติดๆนะครับตอนนี้ยังต้องดูกันที่ไม้สุดท้าย